อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับกับ บีบีบารมีพ่อคูณนะครับ บายหลังขามสอนะครับ วันนี้นะครับ เรามีนะครับเหรียญ รุ่นสิริมงคลนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ อ่า วันนี้เรามีวิธีดู และประวัติคร่าวๆมาให้ทราบนะครับกับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นน่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หลวงพ่อนะครับ ออกแบบเองนะครับ ออกแบบเหรียญเองนะครับ อ่า และปลุกเสกให้อย่างดีนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังจารึกนะครับ ขอให้ปราศจากโรคภัยทั้งปวง เน้อนะครับนะ อ่า เป็นคำอวยพรของหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อคูณนะครับ ได้เลือก รูปออกแบบเหรียญด้วยตัวท่านเองนะครับ อ่า ชื่อรุ่นสิริมงคลนะครับ เป็นชื่อรุ่นที่ อ่า น่าสะสมครับ เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับ วันนี้เรามันจะมาสอนนะครับ วิธีการดูครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ว่าดูกันแบบไหนนะครับนะ เหรียญรุ่นนี้ยังเก๊ไม่เหมือนนะครับ เก๊ไม่เหมือนนะครับ เก๊ไม่เหมือน เก๊จะจะเป็นส่วนมากจะเป็นถอดพิมพ์นะครับ ทำให้ตื้นเบอร์บวมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ให้ดูศึกษาเอาไว้นะครับ เผื่ออนาคตจะ เก๊ปราบเซียนนะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ อันดับที่หนึ่งให้ดูหน้าหลวงพ่อนะครับ ให้จำหน้าหลวงพ่อนะครับ ลึกคมชัด เส้นสายนะครับ รอยย่นนะครับ คมชัดนะครับ เดี๋ยวขอซูมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ เส้นสายคมชัดนะครับ ดวงตาลึกคมนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ เส้นผมคมชัดครับ ให้จำให้ดีนะครับ ดวงตาจะลึกคมชัดนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โห คมชัดนะครับ รอยย่นรอยหน้าผากนะครับ รอยย่นผิวหนังนะครับ ทำได้สวยงามนะครับ นี่ฮะ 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 ดูอัน วันนี้เรามาให้ดูสองเนื้อนะครับมีเนื้อ เนื้อทองแดงกับเนื้อทองฝาบาทนะครับนี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหสวยงามนะครับ สวยงามนะครับเนื้อฝาบาทจะจะไม่ค่อยคมชัดเหมือนเนื้อทองแดงนะครับเนี่ยฮะ สังเกตดูนะครับ อ่า อันดับที่สองครับ <coughs> อันดับที่สองให้ดูที่ ไม้เคาะหัวหลวงพ่อคูณนะครับนี่ฮะ บริเวณปลายไม้ตรงชิดกับ ศีรษะหลวงพ่อนะครับจะมีนะครับจะมีเนื้อเกินออกมาเยอะเลยนะครับไม่ส่องก็เห็นนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โห ชัดเจนนะครับ นี่ฮะ จะมีเนื้อเกินออกมาตรงปลายปลายกระบองหลวงพ่อนะครับนี่ฮะ นี่ฮะต้องมีทุกเหรียญนะครับ ไม่ว่าเนื้ออะไรนะครับไม่ว่าเนื้ออะไรต้องเห็นนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อเกินออกมาแบบนี้เลยครับ นี่ฮะ มีทุกเหรียญนะครับ ให้ดูยังไงก็เห็นครับนี่ฮะ นี่ครับโอ้โห ดูตาเปล่าก็เห็นนะครับอันนี้นะฮะ เก๊ยังถอดบวมๆนะครับอ่า อันดับที่สามนะครับ อันดับที่สามนะครับ ให้ดูที่โค้ดนะครับ โค้ดตอกตำแหน่งนะครับ ตำแหน่ง <coughs> เนื้อทองแดง โค้ดพระโค้ดพระจะอยู่ปลายกระบองนะครับทั้งทั้งเนื้อทองแดงเนื้อฝาบาทนะครับจะอยู่จุดเดียวกันนะครับ คือสังกติมิ สังกติมิแล้วก็โค้ดพระที่ปลายกระบองนะครับ จะเป็นเนื้อทองแดงกับเนื้อฝาบาทนะครับ ถ้าเนื้อเงินกับนวะจะตอกตรงนี้นะครับนวะจะตอกตรงนี้นะครับ อ่าแต่สีที่คล้ายๆกันก็คือมีทองแดงกับนวะนะครับสีจะคล้ายกัน แต่จะต่างกันที่โค้ดนะครับโค้ดนวะจะตอกตรงนี้นะครับโค้ดพระจะตอกตรงนี้นะครับนวะนะครับ อ่า อันดับที่สี่ครับอันดับที่สี่ให้พลิกไปด้านหลังนะครับ ให้พลิกไปด้านหลังนะครับ ให้ดูบริเวณเกือบติดขอบนะครับ รอบๆนะครับนี่ครับ จะมีเส้นแบบนี้ครับ เส้นแบบนี้ครับเหรียญนี้อยู่เต็มนะครับ เหรียญนี้มาเต็มนะครับนี่ฮะเป็นเส้นขอบขอบเต็มนี้ฮะ เกิดจากการปั๊มนะครับเกิดจากการปั๊มทำให้เหรียญสะดุ้งนะครับ เหรียญสะดุ้ง พอเหรียญสะดุ้งปุ๊บก็จะเกิดเป็นเส้นนี้นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวส่องดูชัดๆนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ บางเหรียญก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือ คืออ่า จะบอกไงดีอันนี้จะเป็นปั๊มท้ายๆนะครับปั๊มท้ายๆทำให้มันจะแตกนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เส้นแบบนี้ฮะ มีทุกเหรียญนะครับ เดี๋ยวดูชัดๆนะครับ นี่ฮะ มีทุกเหรียญนะครับเส้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ชัดเลยไม่ชัดเลยไม่ชัดเลย นี่ฮะ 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 อันนี้คือปั๊มท้ายๆนะครับปั๊มท้ายๆก็เกือบจะแตกแล้วนะครับ นี่อันนี้อันนี้ปั๊มแรกๆนะครับปั๊มแรกๆจะจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับนี่ฮะจะเป็นแค่ รอยแบบ เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ต้องมีทุกเหรียญนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหชัดเจนนะครับ อันนี้มีน้อยนะครับอันนี้มีแค่นี้นะครับนี่ฮะเหรียญเนี้ย ดูดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เอ่อมีตรงไหนเนาะ นี่ฮะนี่ฮะเนี่ยอันนี้ปั๊มแรกๆนะครับเนี่ย ปั๊มแรกๆจะเป็นแค่นูนๆนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะนี่ไงนี่ไง นี่ฮะ นี่ปั๊มแรกๆจะมีเป็นนูนๆขีดแค่นี้เท่านั้นเท่านั้นนะครับเนี่ยฮะ แต่ต้องมีทุกเหรียญนะครับต้องมีเป็น อ๋อเป็นขีดนะครับเหมือน เหมือนเหมือน เหมือนขุยมดแดงอะครับนะ ผมก็เปรียบเทียบเนาะ นี่ฮะ นี่ฮะ มีทุกเหรียญนะครับเนี่ยฮะ อันนี้จะปั๊มแรกๆครับเนี่ยฮะปั๊มแรกๆจะนูนๆออกมาหน่อยเดียวหน่อยเดียวนะครับเนี่ยฮะ อ่า อันดับที่ห้าครับ อันดับที่ห้านะครับ เอ่อให้พลิกไปด้านหน้าเหมือนเดิมครับให้พลิกไปด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ จะมีเส้นสายฝนเส้นขนแมวนะครับอ่ะเส้นสายฝนแล้วกันครับนี่ฮะ จะขีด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 แล้วก็ไขว้ไขว้ไขว้กันเป็นตารางหมากรุกเลยนะครับ ลองดูนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ตรงข้างข้างข้างซ้ายหลวงพ่อนะครับตั้งแต่บ่าจนถึงเศียรหลวงพ่อนะครับจนถึงคำว่าสิรินะครับสิริมงคลเนี่ยฮะ คำว่าสิรินะครับจะมีเส้นนะครับ เส้นออกจากศีรษะหลวงพ่อไปหาสิรินะครับ อ่าจะมีเส้นสายฝนนะครับนี่ฮะโอ้โหชัดเจนนะครับนี่ฮะ นี่ฮะดูเหรียญอื่นที่มีไหม อันนี้เนื้อฝาบาทนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะนี่ก็เห็นลางๆนะครับนี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหนี่ฮะ นี่ฮะ ต้องมีนะครับเก๊ยังถอดไม่ติดนะครับ ตัวนี้เทเก๊ยังตอดถอดไม่ติดเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะเนื้อฝาบาทจะเป็นแบบนี้นะครับเนื้อฝาบาทจะไม่ค่อยชัดเลยนะครับ แต่ต้องมีนะครับนี่ฮะ ไม่ชัดไม่ชัด นี่ฮะ เหรียญนี้ไม่ชัด เดี๋ยวดูเหรียญนี้นะครับ โอ้โหเหรียญนี้ชัดเจนครับนี่ฮะ นี่ฮะต้องมีนะครับนี่ฮะ ตรงคำว่าสิริครับก็จนถึงบ่านี่ฮะสิริมงคลนะครับ จะมีรอยแตกนะครับ เอ้ยไม่ใช่มีจะมีรอยแตกดิจะมีอ่าเส้นสายฝนนะครับนี่ฮะ มีทุกเหรียญนะครับ อันนี้ผิวไฟนะครับในนี้ผิวไฟนะครับ นี่ฮะโอ้โห นี่ฮะนี่ฮะโอ้โหเห็นนะครับนี่ฮะ เห็นนะครับ อ่าเห็นนะครับแต่เหรียญนี้ชัดเจนนะครับนะ นี่ฮะโอ้โหเหรียญนี้ชัดเจนนะครับ นะฮะ นะฮะอันดับที่ห้าจบกันไปครับอันดับที่หกครับ อันดับที่หกคือจุดจ่ายตังของเรานะครับ คือจุดจ่ายตังคือขอบตัดนั่นเองนะครับ อ่าเทคนิคการดูของผมนะครับจบไม่ว่ารุ่นเหรียญรุ่นไหนนะครับไม่ว่าเหรียญรุ่นไหนคือจบที่ขอบตัดทั้งนั้นนะครับ อ่า ให้ดูนะครับให้พลิกหลวงพ่อไปด้านขวาหลวงพ่อนะครับ ให้พลิกไปด้านขวาหลวงพ่อนะครับ อ่า ไม่ชัดไม่สูงอีกอ่ะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ให้ดูบริเวณปลายแหลมครับ ปลายแหลมฝั่งซ้ายหลวงพ่อนะครับนี่ฮะตรงผมชี้นะครับให้จำฝั่งซ้ายหลวงพ่อนะครับ จะเป็นร่องนะครับ จะเป็นร่องชัดเจนนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหส่องแบบนี้นี่เห็นเลยนะครับนี่ฮะ แตกต่างเลยนะครับนี่ฮะ เป็นร่องลึกลงไปเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะชัดเจนนะครับนี่ฮะ ต้องมีนะครับจุดนี้นะครับคือจุดจ่ายตังของเรานะครับ นี่ฮะเป็นร่องลงไปนะครับอ่าดูเหรียญอื่นนะครับ นี่ฮะ นี่ทองฝาบาทนะครับนี่ฮะโอ้โหสะท้อนแสงเดี๋ยวนี่ครับนี่ฮะ นี่ฮะเป็นร่องเป็นร่องเป็นคลองเลยนะครับอ่าไม่ใช่เป็นร่องธรรมดานะครับ เออเหมือนคลองเลยนะครับเส้นใหญ่มากนะครับ ร่องลึกใหญ่มากนะครับ ไม่ส่องก็เห็นนะครับ เอาจับมายกดูนี่เห็นแบบนี้นี่ ผมตีเทแท้ๆได้เลยนะครับตอนนี้นะครับ นี่ฮะ มีทุกเหรียญนะครับ เนี่ยฮะ โอ้โห ชัดเจนนะครับ ถ้าไม่มีแบบนี้ถ้าไม่เห็นตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เห็นตรงนี้ผมตีเก๊ไปก่อนเลยครับ นี่ฮะโอ้โหมีทุกเหรียญนะครับ เก๊ทำไม่ได้นะครับเก๊ทำไม่ได้นะครับ จบนะครับอ่าจบกันไปนะครับกับเหรียญศิริมงคลหลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่นะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ อ่าวันนี้เอามาให้ดูกันเนื้อทองแดงกับเนื้อฝาบาทนะครับถ้าวันไหนได้เนื้อนวะเนื้อเงินจะเอามาให้ดูใหม่นะครับนะ อ่าวันนี้เอาเนื้อทองแดงกับเนื้อฝาบาทไปก่อนนะครับ เท่านี้ก็ได้ซื้อพระแท้ได้แล้วนะครับอ่า โอเคครับจบกันไปนะครับ เดี๋ยวผมซูมคืนก่อนนะครับ อ่า จบแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง บี บี บารมีพ่อคูณ by หรั่งขามสอด้วยนะครับขอบคุณครับ